สวัสดีครับพบกับรายการเก่งกาจพยากรณ์
สวัสดีค่ะ เก่งกาจพยากรณ์
จะทำนายดวงชะตา สิบสอง ราศีครับ ว่าใครจะมีเคราะห์หรือใครจะมีโชคนะฮะแล้วแต่ดวงนะครับ เมื่อเรารู้แล้วจะได้เตรียมป้องกันและแก้ไขครับ
วันนี้ก็ได้เจอเจอกับท่านอาจารย์เก่งกาจจงใจพระ มาพร้อมด้วยพรบุภาแก้วสาครเป็นประจำที่นี่ เอเพลย์ทีวี นะคะ
คนเกิดราศีพฤษนะฮะหรือราศีพฤษภนะครับนะฮะ ช่วงนี้ก็ อะไรต่างๆมันก็ เรื่อยๆนะ ไม่ค่อยจะมีอะไรที่มันวิวหวือหวานะแต่โดยเฉพาะการงานไม่ดีนะ
ทำไม
การงานไม่ดีเลยเพราะว่าดาวมันเดินพักมันอยู่ในภพกรรมะ
มันจะเจอกับงานหนักเหน็ดเหนื่อย
มันมันงานไม่แน่นอนอะไปสมัครใหม่ก็ไม่เรียกอะไรเงี้ย
อ
งานืเก่าก็พักไปแล้วอะไรเงี้ย
ม อืม
ฉะนั้นจึงบอกตอนนี้ต้องระวังด้วยยิ่งราหูเข้ามา มาทับรักกันนะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าการงานของเขาช่วงนี้ซบเซา
ทบเต่าแล้วก็กลัวว่าราหูมาทับกลุ่มงี้นะ
อืม อืม
กลัวเขาจะไปหลงผิดอะ
หลงผิดหมายถึง
ไปเสี่ยงโชคเล่นการพนันอะ
อ๋อ ทำให้หมดเนื้อหมดตัว
เออ เอออาจจะเป็นหนี้เป็นสินนะสิ
เงินเก็บ เงินเก็บที่มีอยู่อาจจะหมดไป
หมดแล้วยังเป็นหนี้อีกอะ
อืมเอาไปนี่เพิ่มอีก
เออจำไว้นะเขาเรียกว่าไฟไหม้นี่นะ
เออ
มันยังเหลือนะ
เหลือที่
เออโจรปล้นยังเหลือผ้าคีริ้วนะ
อ่า
แต่ถ้าเล่นการพนันเนี่ยไม่แต่ที่ดินจะอยู่ก็ไม่เหลือนะ
อืม
เออหมดเลยนะ
อืม
ขายเกลี้ยงนะเอามาเสี่ยงหมดฉะนั้นต้องระวังไม่ดีนะ
อืม ความรักเป็นไง
ความรักของคนราศีพฤษภก็ไม่ดีไง
อืม
มันเลยเครียดไง
เงินก็แห้งกระเป๋า
เออตอนนี้จะ
รักก็ไม่ดี
อย่าไปดื่มไม่น้ำเปลี่ยนนิสัยนะอย่าไปพึ่งไอ้พวกนี้นะอย่าไปเสพยาบ้าเด็ดขาดนะต้องเครียดเนี่ย
อ่า อ้าว ชาวราศีพฤษภเนี่ยโดนสามเด้งเลยนะอาจารย์
สามเรื่องเลย
แล้วมีอะไรดีๆมั่งไหมเนี่ย
เออเวลา ผู้ใหญ่ยังพอช่วยได้ไงมีอะไรปรึกษาผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่เพื่อนฝูงมีไหมล่ะ
ถ้าผู้ใหญ่ไม่อยู่
เออไปหากำนันเผื่อจะช่วยได้ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยวันนี้ทัน
ทันทันแล้วทันแล้ว
<laughs> เออ
เออไม่งั้นเธอเธอหลอกอยู่เลย เออ
อ่ะ แล้วการเดินทางช่วงนี้เป็นไง
ก็ดีจ้ะอย่าอยู่กับที่
อย่าอยู่กับที่เพราะเจ้าหนี้จะมาถามได้ <laughs> เดี๋ยวโดนกระทืบ
มีอะไรก็เลือก เออใช่อย่าอยู่กับที่ บอก บอกเลยว่าไม่อยู่ไปไหนผมไปหาเงินครับ
อ่า
<laughs> ยังยังยังหลีกเลี่ยง
ต้องใช้วาทศิลป์ให้ดีก่อนช่วงนี้
เออยังเลี่ยงอ่ะยังเลี่ยงได้นะเข้าใจอ่ะนะหลบให้เป็นนะ
อืม แล้วสุขภาพเป็นไง
สุขภาพก็ต้องระวังอ่ะเวลามันเครียดแล้วมันจะมันจะป่วยง่าย
อืม
ก็เดินทางซะหรือจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อย่างน้อยก็ช่วยให้เรา ผ่อนคลายนะ
อืม
ผ่อนคลาย
แต่พูดถึงความเครียดแบบนี้อาจารย์ถ้าเราเจอเหตุการณ์ทั้งงานก็ไม่ดีเงินก็ไม่ดีคู่รักก็ไม่ดีเงี้ยเรามีวิธีให้เขาแบบไม่เครียดได้ไหมอาจารย์
หาหนังสือธรรมะอ่าน
แน่ใจว่าจะมีสมาธิ
เอา อ่านไปเถอะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็มาเข้าไปเองอ่ะมันหลับไงมันหลับ
เหรอ อ๋อเหรอ
เออถ้าไม่เข้าหัวมันจะหลับ
อันนี้มันเป็นคำแนะนำที่โบราณโบราณป่ะอาจารย์
เข้ามา
โบราณที่แบบว่าสักจะว่าให้ทำก็ทำไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อ่านคือธรรมะคุณอ่านเยอะๆมันถ้ามันมันได้ประโยชน์นะ
อืม
มันมีอะไรเยอะแยะแต่คนเราไม่ค่อยอ่านอ่ะ
อืม
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขามีมากเขียนเป็นภาษาภาษาภาษาธรรมดาแล้ว
เหมือนอาจารย์พูดง่ายแต่เขาเอาไปทำมันทำไม่ได้ไงอาจารย์
ก็ต้องทำให้ได้ที่เกิดเป็นคนนะ
อืม
คนมันต้องเหนือกว่าสัตว์
อืม
ใช่ป่ะ
นี่กำลังด่าเลยนะ
อะไรอ่ะ ไม่ได้ด่าพูดให้ฟังนะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้หมามันแสนรู้นะ
เออ
เออหมีมันออกมาอาละวาดมันยังจับยากนะไหม
อืม
มันจะบอกอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันพัฒนาไปหมดแล้วเดี๋ยวไวรัสมันก็พัฒนา
อืม
เออจาก
นี่
สายพันธุ์เอสมันกลายเป็นสายพันธุ์จีแล้ว
ห้าตีมาเลยนะ
<laughs>
<laughs> ล้ำกว่าของเราอีก <laughs> เอิอ
รับเลย ไวต ดง่ายติดเร็วด้วยเออต้องระวังนะ
อืม แล้วศัตรูช่วงนี้เป็นไงเราย่ำแย่ขนาดเนี้ย
ศัตรูของราศีพฤษภก็ก็โอเคมีอะไรมันก็ดีนะศัตรูกลับมาเป็นมิตรนะมันเห็นมันเห็นใจเรานะ
อ๋อ เห็นอกเห็นใจเราอีก
เออเอาป่ะเออมันมันกลับกลับดีนะ
เออ อืม
พึ่งได้นะมีอะไรปรึกษามันได้เลย
อืม อืม
นะคือช่วยกันได้ คืออะไรก็แล้วแต่ครับทุกอย่างมันเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงได้
อืม
ดาวเนี่ยมันทำให้เปลี่ยนแปลง
ดำก็เป็นขาว
ขาวก็เป็นดำ
อืมในดำยังมีขาว
เอาไหม เอาใช่ในขาวก็มีดำเอาไหมเออ
<laughs> เออ
เออ
มันมันคือทุกอย่างไม่แน่นอน
แน่นอน
อืม
ถ้าไม่มีขาวจะมีดำได้ไง อ่า
<laughs> ไม่มีขี้เหร่แล้วจะมีสวยได้ไง
เออ
เออ
นี่พูดถูก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราสรุปส่งท้ายของชาวราศีพฤษภกันสักนิดหนึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ชาวราศีพฤษภต้องเข้าวัดพึ่งธรรมะหรือพึ่งหนังสือธรรมะหน่อยก็ดีนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักอาจารย์ให้แค่สามเต็มสิบก็คือคะแนนต่ำๆทั้งนั้นเลยฉะนั้นดูแลจิตใจตัวเองให้ดีด้วยนะคะวันนี้เวลาหมดแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมเช็คดวงกันได้ใหม่พรุ่งนี้เจอเราสองคนนะคะสำหรับวันนี้
เริ่ม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ